สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ ตัวละครนี้นะฮะต้องบอกว่ามันโด่งดังมากๆจากหนังครับเมื่อมีส่วนร่วมกับทีม avenger อะไรอย่างนี้ครับทำให้เป็นตัวละครที่แบบรู้จักกันแพร่หลายมากตัวหนึ่งเลยครับ เขาคนนั้นจะเป็นใครไม่ได้นะฮอกอายของเรานั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของฮอกอายกันนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องแบบกำหนดการของอีเวนต์ต่างๆกันก่อน คือเมื่อถึง 90,000 Subscribe จะมาตามสัญญาครับกับอีเวนต์ Thanos Quest แล้วพอ 100,000 Subscribe นะครับ จะประกาศให้ฟังเลยฮะว่ามันคืออีเวนต์อะไร มันคือค่ำคืนที่มืดมิด ค่ำคืนที่ดำมืดที่สุด Blackest Night นั่นเองครับผม และตอนนี้มีโปรเจกต์ติดค้างไว้มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Throne of Atlantis หรือ Night of Living Deadpool ที่กำลังจะทำออกมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห มันเยอะจริงๆครับ ต้องขอให้รอหน่อยนะครับทำออกมาไม่ทันฮะ แต่ยังไงก็ตามครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนฮะ ที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้ โอ้โห วันแรกนี่แบบได้1,000วิวหนึ่งก็แบบโอ้โห ดีใจบ้านแตกเลยครับ ตอนนี้โอ้โห เป็นแสนจะเป็นล้านวิวแล้วฮะ ต้องแบบว่าขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆครับ เรามีวันนี้ได้ก็เพราะพวกท่านนี่แหละครับ และวันนี้นะครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับประวัติของฮอกอายนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยฮอกอายหรือควินนะครับ เกิดในเวเวอรีไอโอวาควินนั้นมีพี่น้องหนึ่งคนครับผม และน่าเสียดายครับ พ่อของเขานั้นเป็นโรคติดแอลกอฮอล์และขี้เมามากๆ ในเวลาต่อมาครับ พ่อของเขาก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ควินและบาร์นี่สองพี่น้องเลยถูกส่งไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับ ซึ่งที่นั่นก็ไม่ใช่บ้านที่ดีสำหรับพวกเขาเลย จนในที่สุดครับ พวกเขาทั้งสองนั้นตัดสินใจที่จะหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น หลังจากที่หนีออกมาครับสองพี่น้องก็ไปเจอกับคณะละครสัตว์ พวกเขาก็เลยขอทำงานด้วยครับ ในตอนแรกพวกเขาทำงานเป็นแบบพวกจิปาถะครับ เก็บกวาดเก็บขยะไปเรื่อยฮะ แต่ต่อมาครับเขาก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากซอสแมนแล้วก็ทริกช็อตครับทำให้เขานั้นเชี่ยวชาญเรื่องการยิงธนูกับการใช้ดาบ เรื่องราวทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีครับ แต่วันหนึ่งครับควินของเรานั้นเข้ามาเจอซอสแมนนั้นกำลังแบบยักยอกเงินของคณะละครสัตว์อยู่ เขาก็เลยบอกเนี่ยควินมาช่วยกันสิมาแบบยักยอกเงินของไอ้คณะนี่กัน แต่ควินก็ไม่ยอมครับ แล้วก็ได้เกิดการต่อสู้กันซึ่งแน่นอนครับ บาร์ตันผู้เป็นลูกศิษย์นะฮะย่อมแพ้อยู่แล้วครับ หลังจากนั้นควินก็เข้าโรงพยาบาลฮะแล้วเขาก็แตกคอกับพี่น้องของเขา แต่ยังได้ทริกช็อตฮะที่ยังเชื่อในตัวเขาแล้วเอาเขามาฝึกฝนธนูให้แบบเก่งกาจมากๆ ให้เก่งยิ่งกว่าเขาซะอีก แต่ในเวลาต่อมาควินก็ได้ลาออกครับ แล้วก็มาทำงานแบบโดยตัวของตัวเองฮะโชว์ไปเรื่อยครับ โชว์ยิงธนูแม่นอะไรอย่างนี้ครับ ในวันหนึ่งที่ฮอกอายของเรากำลังแสดงอยู่ครับไอรอนแมนก็ได้โผล่มาฮะ ผู้คนนี่ไปรายล้อมไอรอนแมนหมดเลยครับ โอ้โห นี่มันฮีโร่นี่นะ คุณมันฮีโร่จริงๆไอรอนแมนอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนไอรอนแมนนั้นแย่งความสนใจทุกอย่างไปจากควินของเรา ควินบาร์ตันของเรานะครับ ก็แบบถ้าคนสนใจไอ้พวกคนในชุดฮีโร่เนี่ย ฉันก็จะทำชุดขึ้นมามั่งแล้วกัน จากนั้นก็ทำชุดขึ้นมาครับ แต่ด้วยความดวงซวยฮะ ตำรวจเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนร้ายนั่นเองครับ และในเวลานั้นเองครับ เขาก็ได้เจอกับ spy สาวชาวรัสเซีย Black Widow นั่นเอง Black Widow นั้นเห็นความสามารถในตัวควินบาร์ตันของเราครับ เลยแบบยอมใช้มายาหญิงเพื่อแบบให้ควินนั้นมาร่วมทำงานด้วย ซึ่งอีตาฮอกอายของเราก็ตกหลุมไปอย่างเต็มเปาเลยครับ ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ได้ไปต่อสู้กับไอรอนแมนและไอ้แบล็กวิโดว์นะครับก็ได้รับบาดเจ็บหนักฮะบาร์ตันก็เลยนำเธอไปส่งที่โรงพยาบาลครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็หายตัวไปจากชีวิตของควินบาร์ตัน และนั่นทำให้โอ้โหบาร์ตันของเราใจสลายครับ หลังจากนั้นเขาก็คิดครับว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะทำตัวเป็นฮีโร่จะช่วยสังคมอะไรอย่างนี้ครับ แต่จู่ๆจะไปเป็นฮีโร่เลยก็คงไม่ได้ฮะ เขาได้ร่วมมือกับจาวิสคนใช้ของไอรอนแมนครับ จัดฉากขึ้นมาเพื่อแบบทำให้เขาดูเป็นฮีโร่และแบบสร้างเครดิตให้กับตัวเองฮะ จากนั้นนะครับเขาก็ได้รับเข้าร่วมทีมครับ โดยทีมของเขานั้นประกอบด้วย Quicksilver Scarlet Witch แล้วก็เขาแล้วก็กัปตันอเมริกาครับผม นับจากนั้นนะครับการผจญภัยของฮอคอายในฐานะฮีโร่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ และนี่ก็จบไปแล้วครับสำหรับประวัติฮะ แต่เรายังมีแบบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับว่าเนี่ยชื่อฮอคอายนะครับไม่ได้ใช้แค่ควินบาร์ตันคนเดียวฮะเคทบิชอปจากทีมยัง avenger ก็เคยใช้ชื่อฮอคอายในขณะที่เขาตาย ซึ่งเขานั้นตายจากเหตุการณ์ Avenger Disassemble ซึ่ง Scarlet Witch นั้นโอ้โหเกิดบ้าคลั่งและทำลายทุกอย่างครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดนะครับคือควินบาร์ตันของเราเนี่ยครับเคยเป็นโกไลแอดด้วยฮะซึ่งเขาคนนี้นะครับใช้สาร Pym Particle ของแอนท์แมนเนี่ยแหละครับขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เรียกตัวเองว่ากอไลแอดและอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษในตัวเขานะครับคือเขาเป็นฮีโร่ที่ไม่มีพลังวิเศษฮะเก่งด้วยแบบฝีมือล้วนๆครับโอ้โหได้ฝึกจากแบบคนเก่งๆมากมายกัปตันอเมริกาก็เคยช่วยฝึกสอนเขาเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าแบบโอ้โหวัดความสามารถกันตัวต่อตัวเนี่ยคลินไม่เป็นรองใครแน่นอนครับเป็นแนวหน้าของโลกเลยฮะ และนี่นะครับก็เป็นข้อมูลที่เรามาพูดกันในวันนี้เกี่ยวกับคลินต์บาร์ตันของเราครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยาวหมดทุกเรื่องนะฮะ พูดแค่ว่ามันมาเป็นฮอคอายได้ยังไง มาใช้ธนูได้ยังไง มันเริ่มมาเป็นฮีโร่ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับ หลายๆคนคงจะงงทำไมพี่พูดสั้นจัง เพราะเราโฟกัสแค่ตรงนี้ครับ เนื้อเรื่องอื่นๆนะครับจะดูได้ในอีเวนต์เลยฮะ แบบโอ้โหสมมุติถ้าผมพูดไปหมดปุ๊บอีเวนต์นี้ออกมาอ้าวก็รู้ว่าดิอีตัวนี้เป็นยังไงยังไงยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจด้วยฮะว่าเราพูดแค่ประวัติของตัวละครครับ และวันนี้คงต้องขอลากันละครับ อยากได้ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ถ้าแบบคนโหวตมาเยอะก็จะทำให้ฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ